ทุกคนคนมาตลอดตลอดทุกคนจ๋านี่คือข้าวแกงปักใต้นะคะ แกงปักใต้เมืองลุงจ้า ต้องทวนกันย้ำๆกันทุกคนอร่อยทุกอย่างเลยฮะ สุดยอดนะฮะฉันจะบ้าตายฮะ อร่อยจนไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะคนเข้าตลอดเราก็ไม่กล้าพูดเสียงดังนะฮะเพราะอยู่ในร้านนะทุกคน อืม อร่อยมาก อืม อืม ต้องกินเป็นอย่างๆอะทุกคนถ้าผสมกันแล้วจะงงนะครับ อืม ทุกคนบรรยากาศดีมากเลยอะมันมีความกันเองไงทุกคนเพราะว่า เวลาเราไปกินร้านไหนใช่เปล่าถ้าเรามีความรู้สึกเหมือนเป็นร้านอะบางทีมันไม่อบอุ่นไงอันนี้เราเหมือนเป็นกันเองเหมือนอยู่ในบ้านอะทุกคน ขอบคุณค่ะ จ้ะ อา น้องคือเจ้าของเสิร์ฟเองค่ะทุกคนจ๋า ดูแลลูกค้าดีมาก นะฮะหน้าตายิ้มแย้มเป็นมิตรแล้วก็มีความจริงใจอะคนใต้จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะคนใต้นี่ประจวบนะแต่ว่าคนใต้มาเปิดร้านอาหารแบบเนี้ยเราควรสนับสนุนค่ะทุกคน จานที่2แล้วแสดงถึงความอร่อยจริงถูกเปล่า อา ก็ต้องกินสิจ๊ะให้เกียรติความอร่อยนะครับ อื้อฮือ อืม อร่อยมาก อยากจะบ้าตาย อืม อืม หมูต้มชะมวงใบชะมวงจะเปรี้ยวๆอะทุกคน ไปลง TikTok บ้างดีกว่า ดีไหม อืม ซดไหมซดไหม อื้อฮือ ทำไมอร่อยอะเนี่ยอันนี้อร่อยมาก อร่อยทุกอย่างเลยทุกคน อืม ใบชะมวงเอามาจากไหนอะหายากนะเนี่ย เนี่ย ขาหมูต้มใบชะมวงทุกคน ว้าย ทุกคนทำไมเกิดมามีบุญน่ะเข้าร้านนี้ได้นี่ถือว่าไม่ได้ธรรมดานะครับ เพราะว่าทำเลเขา unseen มากๆเลยแต่อยู่ติดกับรถไฟประจวบทุกคน300เมตรได้มั้งเดินมาชมวิวมาเนี่ยค่ะ รถไฟเห็นไหม เนี่ย เลิศมากเลยอะอร่อยมากเขาจะเชื่อไหมเนี่ยว่าเราบอกว่าอร่อยเพราะว่าเขาอร่อยเป็นประจำอยู่แล้วอะ อืม อืออร่อยมาก อืมอร่อยมากอร่อย ชาวโลกต้องมา อืม อร่อยที่สุดค่ะ มิน่าล่ะคนถึงแนะนำมาร้านนี้ไง เดินมาถามหามีที่ไหนบ้างเขาบอกที่นี่เลยค่ะ ข้าวแกงเมืองลุงก็เราก็เสิร์ชหาไม่เจอเบอร์ไง ไม่งั้นจะโทรมาล่วงหน้าเพราะบางร้านเนี่ยเขาจะไม่ได้ต้อนรับคนมานั่งถ่ายไปกินไปนะ เข้าใจไหมเขาไม่ได้ต้อนรับคนมานั่งถ่ายไปกินไปนะท่านต้องโทรก่อนตามมารยาทต้องโทรล่วงหน้าค่ะ กินไปถ่ายไปถึงจะต้องบอกเขาก่อนนะบางร้านเขาไม่พร้อมไงฮะ ถูกไหม บางร้านเขาไม่ได้อยากให้เราไปถ่ายให้โลกรู้นี่ มันก็ต้องบอกเขาก่อนถูกไหมฮะ มันเป็นมารยาทสังคม นะฮะแต่ร้านนี้เลิศมากเลยขนาดไม่ได้โทรบอกล่วงหน้าติดต่อแป๊บเดียวเขาเห็นคุณค่าของความดีงามของอร่อยของตัวเขาเองไงเขาอยากให้เราบอกต่ออันนี้เป็นการประชาสัมพันธ์ที่ฉลาดมาก ต้องขอบคุณฟ้าดินให้เจอร้านที่ดีที่สุดของประจวบเลยนะต้องบอกอย่างนี้ก่อนอาจจะเป็น top 10 ของประเทศที่เป็นร้านอาหารใต้ที่อร่อยที่สุด top 5 ก็ได้เดี๋ยวร้านอื่นจะน้อยใจแต่ที่นี่คือไม่เป็นสองรองใครแน่นอนทุกคนนะฮะเลิศกินกันไม่ลงจริงๆค่ะ อื้อฮือ อร่อยมากน้ำพริกก็อร่อยน้ำพริกนี่เขาใช้น้ำพริกกะปิจากชุมพรหรือระนองหรือจาก ที่ไหน กะปิอ่าวมะนาวหรือเปล่าหรือกะปิเฉพาะของเขาเอง อร่อยมากทุกคน อือฮึ ทุกคนคำขวัญประจำจังหวัดของที่นี่คืออะไรเมืองทองนพเก้าใช่ไหมเมืองทองเนื้อเก้าทุกคน น้ำมะพร้าวสับปะรดหวานฉ่ำอะไรประมาณนี้แล้วก็มี หาดสวยถ้ำงามอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็มีคำว่าอะไรนะน้ำใจล้ำอะไรสักอย่างหนึ่งนะมีน้ำใจน้ำงามอะไรของเขาอะซึ่งเป็นคำขวัญประจำจังหวัดที่เป็นมงคลมากๆแต่ถ้าเกิดพูดถึงปลาในนี้มีเมนูปลาไหมอุ๊ยแปลกวันนี้ไม่มีปลาเลยนะแกงก็เป็นกุ้งค่ะถ้าเป็นสัตว์ประจำสัญลักษณ์เนี่ยปลานวลจันทร์ทะเลนะเป็นปลาของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะเป็นปลาที่แบบเขาบอกว่า อยู่ในน้ำกร่อยก็ได้น้ำจืดก็ได้นะฮะเป็นปลาประจำจังหวัดของประจวบ แต่ถ้าดอกไม้อะดอกไม้ก็บอกดอกเกดค่ะทุกคนเคยเห็นดอกเกดไหมก็มีกลิ่นหอมๆมีแบบเป็นกลีบ6กลีบอะไรประมาณนี้ต้องไปค้นหาเนาะหน้าตาเป็นยังไงเนาะดอกเกดลูกเกดประมาณนี้ใช่ลูกเกดไหมลูกเกดมันองุ่นเนาะทำมาจากองุ่นแห้ง อร่อยมาก อันเนี้ยเลิศ เลิศ เลิศ คั่วกลิ้งก็เลิศ กินไม่ถูกค่ะทุกคนจ๋า นะน้ำพริกก็เลิศ ผักสดฟรีทุกคน อันนี้เป็น เรียกว่าเป็นของดีของประจวบเลยนะร้านนี้ อันนี้ไม่ได้อวยค่ะอร่อยจริงค่ะสาบานได้ อร่อยมากน้ำพริกกะปิยังอร่อยคิดดู โดนหมูหวานเข้าไป ทุกอย่างอร่อยหมดโดนหมูหวานเข้าไปยิ่งอร่อยเข้าไปอีกมันมีความหวานกลมกล่อมละมุนจริงอะทุกคน คนใต้นี่สุดยอดนะ พัทลุงนี่เขาอกทะลุเขาแบบสวย นกน้อย นะฮะ แล้วก็เต้าคั่วขนมปังแล้วก็อร่อยนะ เขาชัยสนอะไรประมาณนี้ครับ พัทลุงจะเป็นเมืองที่แบบน่ารักอ่ะคนจะน่ารักนิสัยน่ารักอันนี้ไปมาแล้วค่ะไม่ใช่อวยนะฮะพัทลุงจะเป็นคนแบบเหมือนเขาจะเป็นคนจริงใจอะไรเงี้ย สุดยอด พัทลุงจะน่ารักมาก แต่ควนนกเต้นก็สวยนะเดี๋ยวนี้ก็ดังมากควนนกเต้น นะฮะ สุดยอด อันนี้ไว้ซดนะทุกคน กระดูกหมูใบชะมวง เดี๋ยวเราทานเสร็จเราต้องออกไปเช็คอินที่โรงแรมมั่นรักนะฮะมั่นรักโฮสเทลหน้าตาเป็นยังไงน่ารักมากดูในรูปอะนะฮะ กินเสร็จตรงนี้ย่อยเดินย่อยๆชมวิวไปแล้วกันนะทุกคนนะจากที่นี่ประมาณ1 กิโลกว่า อร่อยมาก